ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาหาอยู่หากิน หาเลาะไข่มดแดงครับมื้อนี้ๆ
ต่ำ
อยู่ต่ำๆ ครับ มาลุ้นว่าสิได้บ่
ต้นเดือนพฤษภา เด้อ
โอ้ โอ้
โอ้ ไหวบ่เนาะ เฮานี่สิไหว
ไหวบ่ เขาได้บ่
จักจังหวะ
มันอยู่ต่ำครับ เอานี่ละ ง่ายๆ นี่ ผ้าถาดนี่ ถาดมาหา มันเกาะ หนามเกาะเด้อ น่ะ เกาะดากเลย โอ้
เอาเลย เอาเลย
หนาม โอ้ย หนามเกาะดากกะพ้องกัน
เป็นอยู่บ่
โอ้ นั่น ได้บ่ ระวังเด้อ ระวังเด้อ เต็มเลยพี่น้อง
โอ้ย ไป ไป
ไปทางใด มาทางพี้ ออกไปบ่ เอาออกไปบ่
ออกไป ออกไปผู้ ผู้ ไปเดินผู้ ไปกว้างๆ เลย
โอ้ย ตายละข่อย โอ้ โอ้ย ตายละข่อย ไปทางไหนเนาะ โอ้ย เต็มมือเลย พี่น้องเอ้ย
<laughs>
มันอยากเป็นมดดำแล้วเนาะ มันอยากเป็นสีดำเลย
มันอันนี้อยู่ เออ มันก็เป็นมดดำ ทั้งมดดำทั้งแป้ง
ผสมปนเปกันไป เลือก จั่งไปเลือกออก
เลือกออกฮะ
เดือนใดก็เดือน
มื้อนี้ก็วันที่ 1 พฤษภา
เออ 1 พฤษภา
1 พฤษภาคม 65
มันบ่อยากอยู่สูงปานใดเนาะ
เออ มันโป่ง
มันอยากโป่งแล้ว มันอยาก
โป่งแล้ว
ลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว
เป็นมดดำวะ
มันอยากอยู่เทิงๆ ก็บ่ค่อยมีละ มันอยากลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว ก็หากินไปละครับ สาชาวไฮ่ชาวนาเฮา ทางพุ้นก็อีกผู้หนึ่ง อยู่ทางพุ้นก็ได้ ฮะ มีบ่ มีอีก เอาแป้งมาให้เพิ่นแหน่ เร็ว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  นี่นี่นี่ เบิ่งทางนี้ก็เต็มคือกัน
อื้อลือ มีแต่แม่เป้ง
แต่แม่เป้ง
แม่เป้งมันอื้อลือ
เต็มเลยนะ แป้งใส่
เออ โอ้ย ตาย ตาย
เต็ม
ตาย คนนี้สิตาย
เนี่ย คน
เออ
ไป มีฮังน้อยอีก อันนี้ก็ลำน้ำ น้ำพุง น้ำพุงสกลเฮาครับ ครับ
มันยังสิโป่งเด้นี่ เห็นบ่นี่
เอ๊ะ
ฮังน้อยๆ นี่ก็มีเด้นี่ ฮังนี่เห็นบ่นี่ เห็นไข่มันบ่นี่
ฮังน้อยๆ ก็
เห็นหรือยังฮังใหญ่มันนะ เห็นบ่มีไข่
ฮะ
เห็นหรือยังฮังใหญ่
อยู่เทิงก็มีบ่
เจ้าเบิ่งเนาะ ฮังเฮากระบุง
เฮากระบุง
พอ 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 ขาคนห้วนนี่ คุณ
ป้า
บ่รู้
ผู้
น้าเจ้าของ
ผู้ ฮังบักใหญ่เลยนี่ เอาบ่ได้
ซูมได้บ่ ได้บ่น่ะ
ได้
ให้มันตรงก่อน เอา
ฮังใหญ่ แต่อยู่สูงเกินไป
โอ้ย โอ้ย ตาย
เต็มหมด มดกัดเต็ม
โอ้ย น้ำแล้วมันค่ะ
น้ำเฮาหมดแล้วบ่ซะ น้ำหมดแล้วบ่
ไม่ยัง
น้ำเฮาหมดแล้วบ่ ให้ป้า ให้ป้ากินนะ
คืนนึงนี่มาในเตียงก็มีอยู่ ฮังมันอยู่อยากอยู่ต่ำแล้ว เดี๋ยวนี้เฮาสิอันนี้ กระท้อนนะ นี่ ไว้ มันจะเห็น
เป้ง มันเป้ง
แม่เป้ง แม่เป้งหลายเนาะ เพื่อนหลายเนาะ
เป้งหลาย
จะไปเลือกออก
เออ
นั่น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  เห็นบ่
ไปสะเลามันเฮ้ย
มันกัดขาเด้อ
ยังว่าอย่าพาอัน บัดเวลาจังไปเทจังไปสะเลาออก
บ่ เออ บ่สิควันให้ บ่ พี่น้องเพิ่นเบิ่งว่ามันมีไข่อันนะ
เออ
ไข่
กัดพี่น้องเอ้ย
เออ
มันกัด มันกัด
กัด
ว่ามันมีไข่ผัด
กัดขาพ่อวาอยู่เด้
โอ้ย มันกัดนี่ นี่ นี่ เห็นบ่ฮะ
เออ
ไข่มันฮะ นาง เริ่มเป็นนาง
เออ
นางเป็นแม่เป้งแล้ว
มีไข่ลีบ ไข่ลีบ มันผสมเดียวได้ มีทั้งเป็นมดดำเนี่ยแล้วแม่เป้ง
เป็นเป้งพุ่นน่ะ
เป็นไข่
นี่ครับ
รู้เลยพุ่นน่ะพุ่น
จะไปเลือกออก
เออ เดี๋ยวขึ้นแขนแล้วได้ฮะ
นั่น เห็นแล้ว เรียบร้อย ขึ้นแล้ว
ไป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 มานี่
ไป
ไปไป เอาไปไล่ ไปไล่ มันสิกัดไข่มันนี่ ตัวนี้
ไปไปไป เอาไป คือใด
อันนั้นเลย มือบายแป้งน่ะ บือออกเลย แม่เป้ง อันนั้นแป้งอันดำน่ะ เอาออกเลย
แล้วมันจะกัดไข่มันบ่
เดี๋ยวสิไปพัดเองมาแล้ว พัดออกเลย ก็สิออก มดดำที่ออกมาเลย ไป โอ้ย พัดออกมันก็ออกแล้ว มดดำน่ะ
ดีกว่า
มดดำ
แม่เป้ง
จั่วแล้ว มันเป็นมดจั่วแล้วมั้ง มันมาใส่ถาดนั่นล่ะ
แม่เป้งนี่กินแซ่บคือกันนะครับนี่
เออ แม่เป้งให้แซ่บกว่ามาไข่
คักคือกันนี่ เคยเห็นบ่
คนตาดี
ไปทางออกมาทางไหนหน่อยนะ บ่ไหวแล้ว
โอ้ย
นี่ต้นยานางเลยนะ โอ้ มันยังสิลงมาปงซะนะ ทางเฮากะบุงนะ
บ่
เออ มันจอบเอาอย่างเงี้ย
หากิน <coughs> อยู่ริมน้ำพุง ข้างใต้ก็เป็นน้ำ แม่น้ำ น้ำพุงไหลผ่านครับ มีบ่
เออ บ่มี
บ่มี
เป็นมดดำแล้ว
มันอันนั้นแล้ว มันฮ้างแล้ว มันลงมาปงเลยเด้สะ
นั่น
เป็นดำเบิดละ เป็นดำเบิดแล้ว
เรียบร้อยแล้วข่อยก็ได้
เป็นดำเบิดแล้ว
เต็มโตแล้วบาดนี้มด
มีแต่มด โอ้ย มาให้มดกัดพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ใส่ส่ำนี้ซะก่อนบ่
ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องฮะ มดเต็มโตหมดเลย บ่ไหวเลย มันสิเข้าข้างในเลย ไปก่อน